วันนี้อยากกินข้าวผัดกากหมูนะคะแซ่บๆพริกผง คู่อาหารฝรั่งง่ายๆเรียบร้อย เตรียมรอฝรั่งแล้วพี่น้องคะอันนี้ลาว สวยๆ สวัสดีค่ะ เตรียมตัวเข้าครัวแล้วนะคะอันนี้มันเนาะมันฝรั่งที่ปรุงสำเร็จมา แล้วเราก็จะมาทอดเนยนะคะพี่น้องคะอาหารฝรั่งวันนี้ จะมีสเต็กเนื้อสองชิ้นใหญ่ๆของสองพ่อลูกนะคะ แล้วเดี๋ยวมาทอดมันให้สุก แล้วก็นี่ซอสนะคะมะเขือเทศ ซอสผัดเนาะ ง่ายๆนะคะวันนี้นี่เลยจ้า ความสบายของแม่ครัว ยายจ๋านะคะ มันเริ่มสุกแล้วเนาะ สเต็กเราก็วางลงไปเลยนะคะในกระทะเดียวกัน โอ้ย สองชิ้นพี่น้องค่ะ สองชิ้นจ้า วางลงไปเลยแบบนี้ กระทะใหญ่พอ ใส่ เกลือพริกไทย ของสเต็กเรียบร้อยนะคะก็อย่างนี้เลย ไม่ต้องล้างกระทะหลายใบ สูตรยายจ๋า ซอสก็เริ่มเดือดแล้ว อาหารวันนี้ไม่ถึง10 นาทีได้กินนะคะพี่น้องคะ10 นาทีหน่อยๆนี่เลยจ้าจานด่วน เนื้อบางๆพลิกครั้งเดียวได้เลยนะคะ อันนี้ชิ้นเนื้อสเต็กไม่หนา นี่น้องคะสวัสดีค่ะฝรั่ง สวัสดีค่ะโอเค อันนี้ให้ป๊าป๊าตักจัดให้เลย อาหารสองพ่อลูก หมูคนละชิ้นอิ่มก็อิ่มนะคะ ไม่อิ่ม ก็ไม่มีเสิร์ฟบ้านนี้ <laughs> แต่คนไทยนี่อาหารคนไทยนี่ต้องทำเผื่อนะ ซอสโอ๊ก ไหนซอสปรุง เขาบอกซอสให้ตักเอง มาแล้วคุณชายของเรา นี่เลยค่ะพี่น้องคะ Yummy โอเค โอปาวิโนอกซอส tomato
Ja, dat kan
มาแล้วมาแล้ว
Op de patatjes. Ja,
มากินข้าวเย็นนะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวได้โอปาสวัสดีค่ะ
ja, zo.
เนี่ย <laughs> อะไร santé นี่เอาน้ำส้มที่กินไม่หมดนะไม่ใส่แก้ว
Ja.
santé กันเหรอโอ้ย <laughs> ดีแก อาหารเยอะจ้าข้าวผัดกากหมูแซ่บๆใส่คะน้าเนาะ อยากกินไปทั่วนะคะข้าวเย็นนิดนึง เก็บของมานั่งกินกับฝรั่ง Alles smakelijk papa
Smakelijk. Oh,
Beter. Beter nu dan deze in de dag. Hè? Beter zo.
เละกันเฮลันดัก บีบด้วยมะนาว บอกเลยว่าจะใส่พริกผงช้อน ฝรั่งมอง พี่กันนะป้า เอา แย่งเมียอีก เมียปุ๊บอ่ะ
Dat eten, dat ze in de handen stakken, een ander gaat hem het meer voor werk.
Nou, dat is toch van zaterdag of van zondag dan?
Ja.
ไม่ใช่ ไม่ใช่
Die dan nog in de microgolf zat is morgen.
Is morgen
เมื่อวานคริสเลม
vergeten.
ฟันคริสเลม
Ze makkelijk gereed, bij
Maar dat
อีก
mij te doen naar werk en je loopt toch zo.
นี่ฟอร์มซาฟัน
Een
Ik warm te eten en ik vergeten en ik eet anderen เมื่อวานอุ่นของกินไว้ในไมโครเวฟ พอทำหมูน้ำตกว่าจะออกมากินด้วย <laughs> เสร็จแล้วลืมเมื่อเช้าปู่มาทักนะคะดูฟ้องลูกชาย <laughs> Ik warm en ik eten maken Ik dacht neem voor eten samen En dan vergeten <laughs> omdat eten en wat klaar.
Ja, wat dat goed is nog van is dat laat maar in staan, is dat van haar zijn.
ลืมหิวมากอุ่นอย่างหนึ่งไปครัวทำน้ำตก กินเฉยเลยพี่น้อง อร่อย ช่วงนี้คะน้ากำลังกินนะคะ ทั้งผัดทั้งสด ยายจ๋าชอบกินผักสดนะมากกว่า แบบนี้ทำได้แต่ไม่กิน ฝรั่งน้อยอิ่มไปแล้วนะคะ ทีแรกว่าจะผัดมาม่าเนาะ ใส่คะน้า มาข้าวเหลืออยู่หน่อยนึงจัดการซะเลยเดี๋ยวมันจะบูดเนาะ หน้าร้อนข้าวของ
En blijven ze dat voor ons spelen?
บูดง่าย
Blijven ze dat dingen spelen in de zomer? Gewoon de liefde schiet erop.
Nee. Dat ging de meeste niet en de andere ook niet. Blokken was ook niet.
Maar dat is gedaan, hè. Het is zomer, hè.
Mm.
Maar dingen dat blijven ze spelen.
En smaakt goed ปะ
Dat blijven spelen. Hm?
Wat? Krom der Liefde, dat fortuin ook.
Hier de zomer is vol spelen, maar dat wel goed gedaan.
Ja. Dat kan, hè.
มานั่งกินข้าวร่วมกันสองพ่อลูกก็ได้คุยกัน เนาะ
Dat is vandaag mijn tweede pint.
That's good. เอาไหมอันยาคานากาแฟโซลังนี่
Eén
เอาไหม
en twee glazen water.
That's good. โอ้ That's good. Je moet voel zelf zorgen นะ เขาบอกขวดที่สองนะ ไปกาแฟนานก็จริงแต่ไม่ได้ดื่มดื่มขวดเดียวแล้วก็ดื่มน้ำว่างั้น
Kijk, dat is voor mij. Ik een beetje wandelen.
เอา je voelt moe hè dat minder dat is goed daar voor jou zelf. นอนน่าดู
Herman, ja, er alle weg. Ja, ja. <laughs>
ยุมากเนาะ
En is er vrijdag volk?
ยิ่งบอกเขายิ่งยุต้องให้เขารู้สึกเองเนาะ
Nou, wij lopen. Ja.
กากหมูที่ได้มาจากงานนะ คะ
Dat is een mooie winst erop, hè, van hier kan je ook
งานไทยเนาะ
Mm.
Vlaanderen zien. Ja. Dat is meer de kermis ook geweest, zeker? Nee, vandaag niet.
วันนี้
In Meerbeek.
อ่ะอีมือระเบิด
Heel weg.
วันนี้คันตุดดา <laughs> แต่ละมี สวนสนุกขึ้นที่ไปอีกอำเภอนึงว่างั้น ตามไปเล่นแม่ปู่จ่ายตังค์รอบ เดียวนะ
Ja, zaterdag in Meerbeek, het voetbalplaan, in Spinkels hier, dan is nog een klaar.
Mm.
De kinderen hier.
ข้าวผัดห่อผัก สมาร์ท เผ็ด มะเขือเทศแช่น้ำปลาร้านางชอบมากกว่ามะเขือเทศในข้าวผัดนะ <laughs> เวลาตำแตงตำอะไรอย่างเงี้ย แม่เผ็ดนะ แต่นางจะมาแย่งกินมะเขือเทศแช่น้ำปลาร้านะสามี นี่แต่ไปชิ้นเดียวหมายความว่า
Maar ik ben maar even van school gekomen. Dus,
Ja, eet ook ik maar.
ja, dan naar
Aan de verlof.
dat is met fietsen.
Heb gezegd, je daar zelf gaan.
Ja, dat is hier.
Ik zeg, je moet brengen tot dat ook, hè?
Dat is niet laten weten van...
Pak nog een keer moes, ja.
คนไม่มีฟันนะคะต้องเคี้ยวช้าๆจะมีฟันปลอมนะทำมาอย่างแพงนะคะไม่ใส่ จะบอกเหงือก อยู่แบบไม่มีฟันสักเล่มเลย <laughs> เคี้ยวแบบเอียดๆไป แซ่บนะเนี่ย ข้าวผัดกากหมู
De andere gaan nog niet gezien geweest.
Hm?
Anne.
Nee.
Ze heeft ook moeten zorgen voor dat dingen van dat bloemstuk, voor dat moeten bijleggen op haar.
Hm.
หอมพริกผง ห่อแบบนี้มันฟินอ่ะ <laughs>
Ik heb misschien Flip in Kortenberg komen wonen dan.
Nee.
Flip. Ah, Flip misschien.
Paal dan niet.
Nee, ik zeg misschien dat
En alles in orde?
Philip misschien binnenkort in Kortenberg kan komen wonen.
Ah, hier wonen.
Ik weet het niet, maar.
Ruim genoeg hier.
Denk het niet.
Hm?
Ik denk dat niet.
En hier misschien groot meer en van haar, hè?
Ah, dat is misschien gemakkelijk, hè, voor korter bij alles.
Hm?
Hè.
Want wij zijn breder.
Ah, voor
Hm?
of zo, ja, dat weet ik niet.
Heb je een broer?
Nee, dat is toch alleen.
Hm? Toch voor haar?
Nou, dat is alleen.
Hm.
Ja, ze kunt kiezen, kunnen beter meekomen en misschien ook hier.
Daar is dat eruit. Dan zijn twee kinderen en al twee nog, hè. Nou.
Ja, misschien dan is het schrijven is al voor je, hè.
Dus dat wij.
Als ze slim geweest zijn, dan zijn een taart gedaan.
Wacht tot alles klaar.
Nee, ik zeg misschien als zij slim geweest zijn en heeft ze al gedaan ook zo.
Ja.
Dat ze met opa van al doen voor kindjes, voor Kelly en Luca de helft. Dan ze nog geen dingen op betalen, hè, geen belasting, als we nog belasting op betalen ook, hè.
Mm. Ah. Ja?
Ja.
Ah ja?
Ja, altijd. Als je sterft moet op, als je te veel centen op jouw spaarrekening hebt, moet je ook belasting op betalen, op alles.
Dat is normaal.
Dat is normaal, dus je eigen centje.
Nee. Als de schenking
Altijd correct.
is dat minder belastingen, hè. Maar moet wel de belasting betalen, mogen is minder, hè.
Maar maar op je eigen huis, hè. Dat is je eigen huis, je hebt ervoor gewerkt, je hebt ervoor betaald.
Ja, ja.
En dan moet je nog betalen ook nog daarvoor.
Zou niet mogen, hè.
Mm.
พูดเรื่อง แม่ยายพี่สะใภ้พี่ชายนะคะ เรื่องบ้าน ก็บอกเสียค่าแตกเยอะมากอ่ะ อีกแต่ก็
Dat is opgezocht, hè.
Ik heb genoeg.
หลวงบ้านนี้อะไรก็กินหมดคนตาย
Dat is het probleem in België en dat altijd op alles moet betalen, hè.
เงินในบัญชี เนี่ย ทุกอย่าง
Nou, pa, je nooit als
Dat is dat?
ต้องเสียค่าหลวง
betalen betalen.
Ja, dat is het.
ก่อนที่เขาจะมาเป็นของเรานะ อันนี้เขาเป็นลูกสาวเดียว บ้าน เนาะก็เป็นของลูกสาวแต่ต้องเสียแต่ เสียภาษีเอาบ้านนะคะ เป็นลูกสาวเดียวเนาะพี่สะใภ้ ถ้าเรามองว่ามันน่าจะยุ่งยากเพราะเป็นลูกคนเดียว
Ja, goed gevuld.
Ah, dat is het.
แม่ Die Mama van haar niet geven voor doen.
Ik weet niet.
Precies, papa doen.
Ik weet niet. Als ze slim geweest is, wel, ja.
Ja, is maar staat er een dingen, een kanarievogel de gele.
Die mooie vogel, ik heb video.
De gele, hè, met een gezien.
Die groen.
De groene. Maar het was de gele.
Papegaai. Ja.
Parkiet zo.
Ja, met een parkiet, hè.
Groot, hè? Ja?
Ja, dat is goed, hè. Als ze één keer komen, misschien zij weten niet, toch wel video.
Mm.
Ik heb video even.
Ja, hebben we het allemaal. Ja.
Ik heb met telefoon. Mama, ik stop telefoon direct. Ik zie papegaai. En mama zegt, hoi, waarom ze stop telefoon? En dan ik pak 1 minuut en papegaai weg. En dan ik terug mama bel.
Ah, ja.
Nou, nee, deze morgen als ik
<laughs> เขาบอกว่าเห็นนกไอ้นกแก้ว มา
in de kamer zijn voor zijn dingen aan te doen, zijn kaas, dat was de duif dat er vlak ook.
Ja, hè.
Een stomme duif altijd.
ลงมากินอาหารนะคะ
Ja, het heeft geregen, nog niet veel dingen gehad, ik kon eten. Als het regent komen ze niet.
Mm.
เมนูง่ายแต่อร่อยนะคะพี่น้อง พูดถึงอย่างพริกผงมะนาวบีบ กากหมูนี่ยายจ๋าก็อิ่มแล้วนะ แต่วันนี้ยายจ๋าผัดนะคะ ใส่น้ำมันหอยนิดนึง พริกผง
Dat zullen ze wel afkomen.
ช้อน หนึ่ง
Ze alleen te wachten op boven.
<laughs>
<laughs>
Dat zeg je hele jongens niet te veel.
Hier nog één.
Mm.
Een grote, een paar vrienden.
Dat is wat er.
นกรอกินอาหาร เราสามคนมานั่งกินข้างนอกว่างั้น เรียบร้อย
Natuurlijk.
เอาออกจากตู้เย็น ขวดเล็กไม่ได้เทใส่แก้วนะคะ น้ำส้มรวม น้ำผลไม้รวม อะไร It's my good.
จริงๆเวลายายจ๋าเหนื่อยทำอาหารเสร็จนะคะ ก็จะตัวใครตัวมันตักเนาะก็จะไม่ค่อยได้ร่วมโต๊ะละข้างในอ่ะ สามีก็จะตักมานั่งกินหน้าทีวีปู่ก็จะนั่งกินในครัว แล้วช่วงนี้แกหงุยๆ เหงาๆนะคะ
Zwitserland inderdaad op kanteel en ook wel van
ยายจ๋าก็จะชวนสามีถ้าอากาศดีนะให้มานั่งข้างนอกเพื่อจะได้นั่งร่วมโต๊ะกันแกก็จะได้ คุยกัน
Dat is gisteren ook van als ze doen, gisteren nou.
วันนี้ออกปากเองว่าวันนี้ดื่มแค่2
Ja.
ขวดเพราะว่า5 ขวดสู้ไม่ไหว
Maar dat begon pas vanaf 12 uur of zo.
พักผ่อน เยอะ นะ สิ่งที่เราผลักดันและห้ามแกยิ่งทำให้แกรู้สึกเองแต่บอกเลยว่าอาทิตย์ที่แล้วแกงอมมากแล้วก็อาการและความหงุดหงิดที่บอกว่า อีกไม่นานอีกไม่นานแต่ตัวเองไม่ได้ป่วยนะแต่ตัวเองดื่มเท่านั้นเอง เนาะแต่วันนี้บอกว่านี่ขวดที่2ของฉันนะฉันไปอยู่นานก็จริงฉันดื่มน้ำโอ้ดีใจพี่น้องคะ เนาะดูแลกันไปนะคะมีคนแก่ในบ้าน ยายจ๋าก็จะพยายาม สร้างสีสันเอาแกออกมา คุยเนาะไม่งั้นนะอิ่มปั๊บก็จะขึ้นไปบนที่นอนอยู่คนเดียวเหมือนกับตัวคนเดียว มันเป็นจุดตรงนั้นด้วยเนาะหลานก็ติดเกมแล้วไม่ค่อยเล่นกับปู่แล้วเดี๋ยวนี้ คลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายป้าป้า สวัสดีครับโอปา <laughs>